สวัสดีค่ะ มาพูดกันนะคะ การเป็นยูทูบเบอร์การเป็นครีเอเตอร์มันก็จะมีในส่วนของคนที่ไม่เข้าใจและคนที่เข้าใจ คนที่เขาไม่ได้เห็นในสิ่งที่เราเห็น คนที่เขาคิดต่างนะคะ มันก็จะมีนะคะ พอดีแม่ตุ๊กอ่ะ2 วันที่แล้วแม่ตุ๊กก็ได้ลงวิดีโอเกี่ยวกับ สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานที่บ้านนะคะ เรามีทั้งหมด 5 ตัว ตัวผู้ 2 ตัว แล้วเขาก็ได้ เห่า ส่งสัญญาณ ให้เตือนเรานะคะ เรียกเรานะคะว่ามีอะไรเข้ามาในบ้านนะคะ ซึ่งถ้าเสียงหมาเห่าประเภทที่ว่ามีสัตว์เลื้อยคลานหรือมีสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งอะไรเนี่ยที่เข้ามาในบ้านโดยที่ว่าเราไม่รู้เขาก็จะเห่าเห่าแบบแปลกๆเห่าแบบเรียกเรา เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินเสียงเห่าเราจะออกไปดูทุกครั้งนะคะ แต่ถ้า <coughs> วันนั้นแม่ตุ๊กลงวิดีโอไปเนี่ยแม่ตุ๊กออกไปดูแล้วนะคะ สามีก็ออกไปดูแล้วนะคะ โดยเฉพาะสามีเขาออกไปก่อนนะคะ เขาก็ได้ ทำให้ สัตว์เลื้อยคลานตัวนั้นสลบไปแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนหางของเขาก็จะดิ้นอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า ไอสัตว์เลื้อยคลานตัวนั้นอ่ะเขาไม่ดิ้นแล้วนะคะ เขาไม่สามารถกัดได้แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นสัตว์ที่ว่า ไม่มีพิษนะคะ แม่ตุ๊กจะแยกนะคะเราเลี้ยงสุนัขเราก็รักนะคะ แต่ว่าแม่ตุ๊กอยากให้เขามีประสบการณ์อะไรที่มันเราไม่สามารถนั่งดูหรือช่วยเหลือสุนัขของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะสุนัขของเราอาศัยอยู่นอกบ้าน บริเวณของเขาพื้นที่ของเขามีทั้งหมด 2 ไร่ สุนัขแม่ตุ๊กมี 5 ตัว เขาก็จะเดินอ้อมพื้นที่ของเขาเล่นด้วยวิ่งด้วย แล้วก็มีพื้นที่ให้เขาได้เดินเล่น แต่ถ้ามีสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาล่ะ เขาจะทำยังไง เขาก็เห่าเห่าเรียกนะคะ เห่าเรียกและก็อย่างที่เห็นนะคะแม่ตุ๊กลงวิดีโอไปนะคะ ใครที่ยังไม่รู้เรื่องก็เข้าไปดูได้ค่ะ เกี่ยวกับสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานแม่ตุ๊กเมื่อลงวิดีโอที่2 วันที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีคนเห็นต่าง คนที่เข้ามาพูดนะคะแม่ตุ๊กก็กราบขอโทษด้วย เพราะว่าแม่ตุ๊กก็ไม่ได้อธิบายในนั้นเนาะ จริงๆแล้วก่อนที่ว่า สุนัขจะ เขาเรียกว่าอะไร จะกัดเงี้ยเขาก็จะแม่ตุ๊กก็จะสามีแม่ตุ๊กก็ได้ทำให้เขาสลบไปแล้วสัตว์เลื้อยคลานตัวนั้นเนาะไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเราแยกนะคะ เราแยกถ้าสัตว์เลื้อยคลานตัวนั้นเป็นพิษ หรือเป็นพิษต่อสัตว์เลี้ยงของเรา สิ่งที่เราจะทำก็คือการกำจัดนะคะ เราไม่เอาไว้ แล้วอย่างหนึ่งเราจะหลีกเลี่ยงไม่ให้สุนัข เข้าไปใกล้ด้วยนะคะ เราจะเอาออกจากบ้าน นะคะ หลายครั้งนะคะ ประมาณ3 ครั้งแม่ตุ๊กอะเจองูเห่า ซึ่งงูเห่าอะตัวใหญ่ของเขาโตเต็มที่ในที่แม่ตุ๊กเจอนะคะ มันน่าจะเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ไม่ทราบได้นะคะ เป็นงูเห่า งูเห่าเนี่ยเป็นงูเห่าที่ประเภทมีพิษเนาะแล้วก็ มันก็จะ ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อตลอดนะคะพ่นพิษก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วที่แม่ตุ๊กเจอนั่นสุนัขก็เห่าด้วยเช่นเดียวกัน นะคะเจอ นะคะ แต่เราก็ช่วยสุนัขด้วยโดยเรามีไม้ขนาดยาวเลยค่ะนะ ยาวกว่า2เมตรนะคะประมาณเกือบ3เมตร3เมตร4เมตรได้อะค่ะไม้นะก็เป็นไม้ขนาดยาวนะไม้ไผ่ตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะยาวก็ เราจะแยกนะคะแยกออกถ้าเป็นสัตว์มีพิษเราก็จะไม่เอาไว้นะคะเราก็เอาไปแล้วก็ไปเรียก เขาเรียก มูลนิธิหรือเปล่านะ ที่กู้ภัยโอ้ยตายแล้วกู้ภัยมาเอาไปนะคะประมาณ3ครั้งค่ะเป็นงูเห่าซึ่งโอ้โห2เมตร2เมตรขึ้นค่ะนะใช่ไหมไม่2เมตรขึ้นหรอกประมาณเกือบ2เมตรนะคะเกือบ2เมตรนะคะความยาวของเขาแล้วหัวนี่โอ้ยถ้าเป็นมือแม่ตุ๊กน่าจะเกือบเท่ามือแม่ตุ๊กกับความหัวมันใหญ่นะเวลามันแผ่หัวนะแม่เราก็จะรู้ส่วนงูเห่ามันก็จะชูคอขึ้น งูเมื่อ2วันที่แล้วไม่ใช่งูเห่าเป็นงูอีกประเภทหนึ่งซึ่งเราก็เห็นแล้วแต่เราไม่รู้จักชื่อของเขาไงนะแต่ว่าเราก็ดูแล้วมันไม่มีพิษเราก็เลยให้เขาได้เรียนรู้นะคะให้สุนัขของเราได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในความเป็นจริงของเขานะคะแล้วไม่เวลาที่เขาทำถูกหรือเขาทำได้ เราจะเห็นกิริยาท่าทางของเขาโดยที่แม่ตุ๊กหัวเราะในวิดีโอนั่นก็คือไม่ได้หัวเราะที่เขา กระทำนะคะเราหัวเราะในการ มีสปิริตมีการตื่นตัวของสุนัขค่ะมีการแบบกระโดดโลดเต้นกระโดดแบบ อยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเขาเหมือนม้าที่เราหัวเราะเราไม่ได้หัวเราะที่ว่าเขาขย้ำ นะคะเราหัวเราะที่เขาตื่นตัวรู้จัก ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะคะสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเนี่ย กับ เอาจริงๆสัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นงูเนี่ยเขาจะไม่ถูกกัน งูกับสุนัขจะไม่ถูกกันเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเอาสุนัขอะไรมาก็แล้วแต่คุณจะเห็นได้ว่าในวิดีโอต่างๆก็มีให้ดู เอาเป็นว่า ไม่ว่าจะเป็นงูอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆมันเป็นสัตว์ เลื้อยคลานถึงแม้ว่าจะไม่กัดและไม่ตายแต่ เมื่อทำร้ายร่างกายคนหรือสุนัขเรามีเด็กในบ้าน นะคะเรามีเด็กในบ้านเรามีสุนัขในบ้าน เมื่อมีสัตว์เลื้อยคลานในบ้าน สัตว์ประเภทนั้นอ่ะ มันกัดมันก็ทำร้ายเราได้ทุกเมื่อ นะไม่ใช่งูดีเลยค่ะนะคะงูเนี่ย ต่อให้เป็นงูที่ไม่กัดและไม่ตายเนี่ยมันก็ไม่ใช่งูดีถ้ามันกัดคนนะคะ เอาเป็นว่า แม่ตุ๊กก็ดูและแยกแยะนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็เป็นห่วง สุนัขบ้านเราซึ่งตุ๊กอยากบอกว่าการที่เรามีสุนัขเนี่ย เรา เลี้ยงเขา ให้เป็นเพื่อนให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเพื่อนนั่นแหละค่ะแล้วอย่างหนึ่งเพื่อนๆค่ะอาณาเขตของเขาอ่ะเขารักอาณาเขตเขารักเจ้าของนะคะพื้นที่บริเวณของเขาก็คือเป็นของเขาเวลาเพื่อนๆเคยสังเกตไหมเวลาเพื่อนๆออกไปข้างนอกเนี่ย อีตรงไหนอ่ะ ที่เขาฉี่แล้วหมาตัวอื่นอ่ะมาฉี่เขาจะฉี่ทับทันทีเพื่อให้บอกว่านี่คือ บริเวณของฉันพื้นที่ของฉันเวลาเขาเดินออก2ไร่อ่ะเพื่อนๆเชื่อไหมเวลาเดินไปตามหลังแม่ตุ๊กหรือเดินก่อนแม่ตุ๊กอะตามต้นไม้อะ ฉี่กันหมดทุกต้นละค่ะนะคะให้เขาจะคล้ายๆว่าพ่นกลิ่นไว้ไอ้แถวนี้เป็นที่ของฉันนะตัวอื่นจะลุกล้ำไม่ได้สัตว์ตัวอื่นจะเข้ามาไม่ได้ นะคะช่วงหน้าฝนเนี่ย สัตว์เลื้อยคลานประเภทงูตะขาบจะค่อนข้างเยอะนะคะเราก็จะเห็นได้เยอะนะคะ สุนัขบ้านแม่ตุ๊กก็เป็นสุนัขนักล่านะคะเพื่อนๆก็รักเจ้าของแล้วก็ป้องกันเขตพรมแดนของเขาได้ดีนะคะใครที่ รักสุนัขก็ ตุ๊กเข้าใจค่ะนะคะว่าเพื่อนๆอาจจะห่วงสุนัขแต่ในความเป็นจริงเพื่อนๆค่ะชีวิตจริงๆของเขาอ่ะเขาเป็นสัตว์นักล่าเขาน่าจะดีใจนะเขาดีใจที่ได้ทำเพื่อนๆเห็นไหมคะในวิดีโอเมื่อเขาได้กำจัดเสร็จแล้วเราเรียกชื่อเขาเขาหันกลับมาแล้วยิ้ม เหมือนกับเขายิ้มได้เขา อยู่อย่างเงี้ยค่ะหน้าเขาแล้วหูของเขาก็ อยู่อย่างนี้นะคะเหมือนเขาโอ้ยฉันทำได้ฉันทำได้แล้วหม่าม้าฉันทำได้เห็นไหมคะสุนัขอ่ะ เขามีความสุขของเขา เราไม่รู้หรอกค่ะนะคะในสิ่งที่เขาทำบางครั้งเขาก็ขุดรูอาจจะ โผล่ไปอีกด้านหนึ่งของกำแพงไปหาหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่าห่วงไปเลยละค่ะนะคะแม่ตุ๊กก็ดูสามีแม่ตุ๊กก็ดูก่อนที่เขาจะทำอะไรลงไปเนี่ยเขาจะเห่าเรียกเราเป็นอันดับแรก นะคะ ถ้าเราไปช้า เขาก็จะช่วยกันแม่ตุ๊กเคยเห็นแล้วค่ะสามีแม่ตุ๊กไม่อยู่บ้านเป็นงูเห่านะคะช่วงนั้นสามีออกไปนอกบ้านธรรมดาจะมีสามีเนี่ยคอยช่วยสุนัขนะคะแม่ตุ๊กอยู่คนเดียวนะคะกับลูกสาว แม่ตุ๊กจะกล้าถือไม้ออกไปเหรอแม่ตุ๊กก็โทรเรียก กู้ภัยอย่างเดียวให้เขารีบมานะหมาสุนัขบ้านฉันกำลังอ้อมไอ้งูตัวนี้ไว้อยู่ นะคะเขาจะดูนะจังหวะที่ว่าช่วงไหนที่เข้าไปได้งูอ่ะมันจะมีหางค่อนข้างที่จะยาวกว่าไอ้นั่นมันจะเลื้อยหัวออกไปหางของเขาก็จะอยู่ด้านหลังงูหมาก็จะ จับ งับไอ้ตรงหางแล้วดึงใช่ไหมคะ เหมือนจะทำให้งูมันเหนื่อยสับสนและเหนื่อยก่อนนะคะบางครั้งก็กัดช่วงหางแล้วก็รีบกระโดดออกนะอันนี้ยังไม่ดึงกระชากนะคะเขาจะทำให้งูลักษณะอ่อนแรงก่อนนะคะแล้วเขาค่อยสะบัดนะคะบางตัวเนี่ยถึงกับสะบัดแต่ว่าหมาบ้านแม่ตุ๊กอ่ะเขาช่วยกันค่ะช่วยแบบ ถ้ามีสุนัข2ตัวมันจะดีนะคะเพื่อนๆหรือมี 3-4 ตัวก็จะดีเพราะว่าเขาจะช่วยกันจริงๆค่ะนะคะอย่างน้อยอ่ะชีวิตของคุณก็ปลอดภัย ตุ๊กเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดอะไรกับคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงของคุณหรอกค่ะแต่เมื่อมีสัตว์เลื้อยคลานที่แปลกหน้าเข้ามา ลุกล้ำถิ่นของเขาเขาก็ต้องปกป้องเป็นธรรมดาค่ะนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เป็นห่วงสุนัขแม่ตุ๊กนะคะเราก็ดูแลช่วยเขาอยู่นะคะไม่ต้องกลัวอะไรแต่ถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษพวกเรานะคะคนที่เป็นเจ้าของเราก็จะแยกเขาออกไม่ต้องกลัวนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะแล้วก็เป็นห่วงน้องๆขอบคุณค่ะ